ศาลจังหวัดนครพนมได้สั่งจำคุกทนายตั้มในคดีหมิ่นประมาทสหายแสงและลูกสาวซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาศาลจังหวัดนครพนมได้อ่านคำพิพากษาตัดสินทนายตั้มและนักธุรกิจสาวในคดีหมิ่นประมาทอดีตรองประธานสภาสหายแสงและลูกสาวโดยได้สั่งจำคุก1 ปี 4 เดือนไม่รอลงอาญาและยังให้ชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาที่ศาลจังหวัดนครพนมศาลอ่านคำพิพากษาคดีอาญาหมายเลขดำที่นายธนบวลสิริคุณากรนายสุภชัยโพสุอดีตรองประธานสภาและนางสาวสุภานีโพสุบุตรสาวนายสุภชัยร่วมกันเป็นโจทก์ที่ 1-3 ยื่นฟ้องนางสาวช่อฉัตรหรือช่อโตชูวงศ์และนายสิทธาหรือตั้มเบี้ยบังเกิดซึ่งเป็นจำเลยที่ 1-2 ในความผิดฐานหมิ่นประมาทจากกรณีจำเลยทั้งสองแถลงข่าวโดยมีเนื้อหาเป็นเท็จและสร้างความเสียหายให้แก่โจทก์ทั้ง3ทำให้โจทก์ทั้ง3เสื่อมเสียชื่อเสียงและศาลก็ได้พิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ประกอบมาตรา 83 จำคุกคนละ 2 ปีคำเบิกความของจำเลยทั้งสองในชั้นพิจารณาเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างมีเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ลดโทษให้คนละ 1 ใน 3 คงจำคุกจำเลยทั้งสองคนละ 1 ปี 4 พิเคราะห์พฤติการแห่งคดีประกอบกับภายหลังเกิดเหตุไม่ปรากฏว่าจำเลยทั้งสองสำนึกผิดและไม่มีการเยียวยาบรรเทาความเสียหายให้โจทก์ทั้ง3กรณีจึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษกับให้จำเลยทั้งสองร่วมกันหรือแทนกันชำระเงินให้โจทก์ที่1เป็นเงิน 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา5% ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันฟ้องวันที่ 20 กันยายน 2566 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จและให้โจทก์ที่2และที่3คนละ 500,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา5% ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จและให้จำเลยทั้งสองใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้ง3โดยกำหนดค่าทนายความ 10,000 บาทเฉพาะค่าขึ้นศาลให้จำเลยทั้งสองใช้ตามทุนทรัพย์ที่โจทก์ทั้ง3ชนะคดีศาลจังหวัดนครพนมได้อ่านคำพิพากษาให้นายสิทธาหรือตั้มเบี้ยบังเกิดจำเลยที่2ที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพฟังผ่านจอภาพและศาลอนุญาตให้นางสาวช่อฉัตรหรือช่อจำเลยที่1ปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ในวงเงิน 20,000